กำลังให้ทุกท่านได้ชมการแสดงของมังกรของพวกเรา ขณะนี้มังกรนะคะกำลังทำความเคารพศาลเทวดาฟ้าดินนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับคณะผู้เล่นและผู้ควบคุมการแสดง ขอใช้พื้นที่หน่อยนะคะ อย่าขยับเข้ามานะคะ การแสดงสวยๆนะคะ จะต้องใช้พื้นที่กว้างๆนะคะ เพราะมังกรทองของเรา ตัวใหญ่และยาวมากกว่า 50 เมตรค่ะ ขณะนี้นะคะ มังกรกำลังทำความเคารพเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงของพวกเรานะคะ ท่านประทับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชั่วคราว เพื่อดูขบวนประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวชุมแสง นั่นคือขบวนมังกรทอง